มาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะชื่อคนในวงการบันเทิงเหมือนเราสองคนเนี่ยแหละมีการเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อกันมานะ
ค่ะ อ่า เออ ค่ะ
มาดูกันดีกว่าว่าเขาและเธอเหล่านี้ค่ะ จะเปลี่ยนชื่ออะไรกันมาบ้าง
อ่า
ชื่อเก่าจะเพราะสรวยสวยเก๋ขนาดไหน เริ่มต้นกันที่คนแรกเลย คุณแอนทองประสม ถ้าย้อนกลับไป สามสิบ กว่าปีก่อน ไม่มีคนชื่อแอนทองประสมอยู่บนโลกใบนี้นะจ๊ะ
เอาชื่ออะไรอ่ะ
มีแต่คุณบุ๋ม นะคะหรือว่าคุณศรีจันทร์ทองประสม
โอ้ย เฮ้ยไม่เคยได้ยิน
พี่แอนนะคะนี่คือชื่อที่เปลี่ยนเข้ามาในวงการบันเทิงใช้ชื่อแอน
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วชื่อคุณบุ๋มค่ะ แล้วชื่อจริงก็ชื่อคุณศรีจันทร์
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าพี่แอนทองประสมไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ย
เออเออทำให้เปลี่ยน
นางเอกซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย ชื่อว่าศรีจันทร์ทองประสมแบบนี้เลย นี่ก็จะใช้ชื่อนี้ตลอดกาล
เออ
นี่
ก็ดูแบบไม่ชินเนาะ
ไม่ชิน
เป็นพี่แอนทองประสมดีกว่ามันดูชินอะ
ถึงบอกว่าจังหวะของแต่ละคนชื่อเนี่ยมันเป็นคำที่เรียกแทนตัวเขาเหล่านั้นนะคะแล้วก็แอนทองประสมนี่คือมันใช่ตอบโจทย์เลยนะ
ใช่จริงตอบโจทย์
ตอบโจทย์เนาะเอามาคนต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะดีว่าของเมืองไทยนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนั่นคือคุณเจนนิเฟอร์คิมนะคะสาวคนนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ชื่อเจนนิเฟอร์คิมนะ
จริง ค่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
คุณไก่ คุณไก่
<laughs> ไม่ไม่ใกล้เคียงเลย
พร ไม่ใกล้เคียงเลยคุณไก่พรพันธ์นี่นั่นคือบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเขาชื่อคุณไก่พรพันธ์
เออ ค่ะ
ที่มาของชื่อในวงการบันเทิงเนี่ยก็คือเจนนิเฟอร์คิมมาจากอะไรไหมเพื่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าอีเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์และคิมก็เพี้ยนมาจากซิม
<laughs> อ่า
เฟอร์นิเจอร์ซิม
<laughs> เหรอ
ก็อาจสมมุตินะคุณผู้ชมถ้าสมมุติแม่คุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ย
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณแม่เนาะแม่ไม่ได้แต่งหน้าแม่คิมไม่ได้แต่งหน้าปุ๊บเนี่ยนะก็ซิมแหละ
อ่า เออเออเออ หมวยเป็นสาวหมวย
หมวยเอาหมวยเนี่ยแม่คิมก็จะหมวยเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าเนี่ยที่มาของชื่อเฟอร์นิเจอร์ซิมนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็เป็นเจนนิเฟอร์คิมค่ะหรือถ้าย้อนกลับไปอีกก็คุณไก่พรพันธ์นี่แหละค่ะโอ้
อืมอย่างก็ยังมีอีกหลายคนนะคะคุณการกันตถาวรนะคะมาดังด้วยชื่อนี้เลยดิฉันก็ไม่คิดเลยว่าจะเข้าใจว่าเขาชื่อกันอยู่นะ
ค่ะ นี่ ใช่
แต่ไม่ใช่ค่ะเขาชื่อคุณฟลุกแน่น้องฟลุกนั่นเองนะคะจริงๆแล้วเขาชื่อฟลุกนะคะแต่ว่าเขามาดังด้วยชื่อกันไงทุกคนก็เลย
นี่ อ๋อ เขาชื่อเล่นเขาชื่อฟลุก
ชื่อฟลุก
ชื่อจริงชื่อกัน
เออการ
นามสกุลกันตถาวรอ๋อ
การตถาวรเขามีชื่อเล่นนะแต่เราด้วยความที่เป็นพยางค์เดียวเนาะเราเลยเข้าใจว่าเออเขาชื่อเล่นแล้วก็นามสกุลเลยอ๋อเป็นอย่างนี้นะคะคุณเออนะคะ
ค่ะ อ่ะ อ๋อ เออ
สำหรับพระเอกท่านหนึ่ง
ค่ะ
คุณณเดชน์คูกิมิยะของเรานั้นเขาก็มีชื่อเล่นเหมือนกันนะแต่เราก็ไม่ค่อยได้เรียกเนาะเออแต่ก็เริ่มเรียกเรียกเหมือนกันเรียก
อืม เรียก ส่วนใหญ่คนเรียกนะชื่อนี้จริงๆ
เรียกอยู่เรียกอยู่เรียกทั้งคู่เลยนะคะเรียกว่า คุณแบลลี่ พี่แบลลี่น้องแบลลี่ก็ยังเป็นเราก็ได้ยินกันอยู่นะ
อ่า ใช
อันนี้ไม่เหมือนกับพี่ฟุกเมื่อกี้
่ ค่ะอ่ะพี่ฟุกพี่ฟุกก็คือกันกันถาวรส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยเรียก
ไม่ได้ เออไม่ไม่รู้แหละ อันนี้พี่แบลลี่ยัง
แต่ถ้าเป็นพี่แบร์เนี่ยคนเรียก
ยังกับพี่แบร์อยู่พี่แบร์อยู่อ่ายังเรียกว่ายังยังติดหูอยู่อ่านะคะ
อ่า ค่ะ มาคนต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องลิซ่าลาริสามโนบาทนะคะถ้าย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมค่ะการแจ้งเกิดหรือว่าเด็กคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาชื่ออะไรรู้ไหมน้องป๊อกแป๊กน้องป๊อกแป๊ก
ค่ะ ค่ะ โอ้ยอันนี้ไม่
อันนี้คือชื่อของน้องลิซ่าค่ะคุณผู้ชมค่ะชื่อของเธอจริงๆแล้วมีนามว่าปราณปรียามโนบาทนะคะชื่อเล่นชื่อว่าป๊อกแป๊กหลังจากนั้นค่ะก็มีการเปลี่ยนชื่อกันไปนะคะก็ปัจจุบันใช้ชื่อว่าริซ่าลาลิสามโนบาทคนติดตามเกือบแปดสิบล้านคนในอินสตาแกรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสุดจริงๆ
อ๋อเหรอ อ่า ค่ะ โอ้ย สุดอ่ะ เออ
ก็เราเห็นพัฒนาการของน้องตั้งแต่ตอนที่ไปออดิชั่นที่เกาหลีจนถึงวันนี้นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศและเป็นความรักของคนทั่วโลกค่ะไม่หนึ่งสาวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยล่าสุดละครก็จะ
อ่า ค่ะ
on air แล้ว
ค่ะ
นั่นคือผีหัวเอ่ออะไรนะ
เออศีรษะมาน
สีสามานนั่นคือน้องหยาดทิพย์ราชปาลค่ะคุณผู้ชมน้องหยาดทิพย์ราชปาลจริงๆแล้วเนี่ยน้องมีชื่ออะไรรู้ไหม
ค่ะ ชื่ออะไร
ซันนี่
โอ้โหวันนี้
น้องชื่อซันนี่
ไม่เคยได้ยินมาก่อนจริง
อ่า นะคะน้องหยาดเนี่ย
เรียกแต่น้องญาติน้องญาติ
น้องหยาดเข้าวงการมาก็เรียกกันน้องหยาดน้องหยาดนะฮะชื่อจริงๆแล้วเธอคือซันนี่นะฮะแฟนคลับเนี่ยที่รู้จักเธอก็จะเรียกซันนี่ซันนี่อ่าแต่จริงๆแล้วชื่อหยาดทิพย์ค่ะ
ใช่ อืม อ๋อ นะคะอ่าไม่ใช่มีแต่นักแสดงอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะยังมีเอ่อเขาเรียกว่าเจ้าพ่อเกมโชว์ด้วยนะ
โอ
นั่นก็คือคุณปัญญานิรันดร์กุลค่ะ
้
หรือใครๆก็จะเรียกอ่าเสียตาเสียตาหรือพี่ตาพี่ตาเนี่ยนะคะ
เสียตา
จริงๆแล้วมีชื่อเล่นนะ ชื่อว่าเปียง
คุณเปียงอย่างเงี้ยเหรอ
คุณเปียง
อ๋อ
เราไม่เคยได้ยินเนาะอันนี้ไม่เคยได้ยินเนาะไม่คุ้นเลยเนาะ
ภาษาจีนเนาะน่าจะเป็นภาษาจีน
น่าจะเป็นเมย์มองว่าเป็นภาษาจีนเออเนี่ยค่ะก็มีชื่อเล่นกับเขาเหมือนกันนะคะชื่อว่า
ค่ะ โอ้เสียเสียเปียง
เสียเปียงเออได้อยู่นะ
ได้อยู่นะเสียตาขา
<laughs> ได้อยู่นะเออ
เสียเปียงได้ได้ได้
ได้ไหม
ได้
นะแล้วถ้าเกิดสำหรับคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนะคะอืมปกติเราเรียกเขาเขาว่าอะไรอ่ะพี่เอ่อ
อนันดา
อนันดาก็เต็มเนาะ
ก็เรียกอนันดาแต่แต่นี่โชคดีนะ
แล้วคน เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
เล็กซี่เข้ามาตั้งแต่ตอนที่น้องเนี่ยเล่นภาพยนตร์
เรียกว่าอะไร
อันดากับฟ้าใสก็เรียกจ่อยบักจ่อย
อ้าวจริงเหรอ
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันแบบนี้บักจ่อย
ทำไมอ่ะรู้แล้วเหรอ
พี่จ่อยน้องจ่อยจริงเขาเรียกเพราะว่า
อ๋อเราไม่รู้
น้องอนันดาเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งนะฮะลูกครึ่งลาวอ่าแล้วก็ลูกครึ่งเอ่อเล็กซี่ไม่แน่ใจว่าประเทศไหนอีกประเทศหนึ่งก็คือเป็นลูกครึ่งแล้วก็น้องเนี่ยก็คือ
เออ อ๋อ อุ้ยแต่เราไม่รู้อ่ะ อ๋อ
ชื่อจริงๆชื่อเล่นจริงๆจ่อยเพราะว่าน้องตัวเล็กๆตัวเล็กๆก็เรียกจอยบักจอย
อ๋อเขาก็เลยเรียกกันว่าน้องจอยเออก็คือเรียกแบบตามรูปร่างของเขาแหละเพราะมีชื่อเหมือน่กันนี่ก็เพิ่งรู้นะว่าเขาชื่อจ่อยเรียกกันว่าจ่อยเนาะเออ่แต่เพื่อเขาเรียกจ่อยเพื่อเพื่อแบบให้ให้แบบอ้วนๆอะไรอย่างงี้วะ
ใช ใช ตัวเล็ก
ให้ตัวเล็กๆอย่างงี้วะ
ใช่ ส่วนใหญ่อะคนไทยเนี่ยเขาจะเรียกกันแบบนี้ตามสรีระต่างๆไอ้เผือก
เออ ตกข้ามนะ ตามสรีระ เออ
อ่ะก็เรียกชื่อเผือกกันมาอย่างนี้ก็มี
เออ
นะหรือว่า นกอย่างเงี้ยนกก็มีที่ออฟฟิศเราเนี่ยมีคนชื่อนกแต่ทุกคนก็จะเรียกนกแสก
ค่ะ อืมหืม
ยายนกแสกพอนกแสกไปที่ไหนนะความตายมาเยือนเงี้ยนี่ที่มาของชื่อคือถึงบอกว่าแต่ละคนเนี่ยที่มาของชื่อมันแตกต่างกันโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการเนี่ยเขาเข้ามาเขาเปลี่ยนชื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง
เพราะอะไรคะ ค่ะ จริงให้มันเข้ากันให้ให้เขาจำได้ให้มันเข้ากับเราเออ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่อะเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตเขาดีนะ ทุกคนเราเห็นได้จากเห็นได้จากพัฒนาการของแต่ละคนส่วนใหญ่เปลี่ยนชื่อแล้วก็เป็นมงคลกับชีวิตชีวิตก็จะดีอะ
เราเห็นเพื่อนเราเปลี่ยนชื่อเขาก็ดีนะเพื่อนเมจิอะเขาตอนแรกเปลี่ยนชื่ออย่างเดียวก่อนพอตอนหลังเขาเปลี่ยนนามสกุลด้วยเขาพูดให้เมจิฟังเลยนะบอกว่าวิเธอรู้ป่ะตั้งแต่ฉันเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาเขาได้ธุรกิจใหม่แบบเปลี่ยนอีกโลกหนึ่งของเขาไปเลยอ่ะเขาไปเป็นแต่ก่อนอ่ะเขาเหมือนแบบยังไม่มีธุรกิจอ่ะเนาะคุณผู้ชมคะพอเขาเปลี่ยนเราได้เห็นอยู่ในสายตาเราตลอดเลยอยู่ๆจับพลัดจับผลูไปเป็นแบบเจ้าของธุรกิจอ่าเกี่ยวกับเบเกอรี่
ค่ะ ใช่ อืม ใช่
เฮ้ย
ใช่
งงไปเลย
ถึงบอกว่าจริง
งงไปเลย
อ่ะขออีกคนหนึ่ง
ใครคะ
คุณอ้ำพัชราภา
อุ้ยชื่ออะไร
ไข่มุก ไข่มุก
อุ้ยไม่เคยได้ยิน
เนี่ยเห็นบอกว่าถ้าเป็นซูเปอร์สตาร์ชื่อน้องไข่มุกนะแต่ปัจจุบันเนี้ยคือคุณอ้ำพัชราภาชื่อก่อนหน้านั้นเลย
จริงเหรอ นึกว่าชื่อพี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำแล้วอ้ำมาจากไหนก่อน
ชื่อไข่มุก ใช่ เปลี่ยนไงเปลี่ยนก็ชื่อคุณอ้ำชื่ออ้ำอ้ำพัชราภาไม่งั้นเนี่ยชื่อไข่มุกพัชราภานะ
เปลี่ยนมาเป็นอ้ำเหรอ อ๋อ เออพี่อ้ำแหละ
เอ
ดูดีดูมันใช่อ่ะไม่ชินอ่ะเนาะ
อเดี๋ยวถึงบอกว่า เปลี่ยนชื่อกันไป
ไม่หรอกแต่พูดถึงนะถ้าเกิดพี่อ้ำเป็นไข่มุกเราก็อาจจะชินก็ได้ไหม
ชินเราอาจจะชิน
เราไม่รู้ไงเพราะว่าเรียกบ่อยๆแล้วก็ชินพอแบบเอ๊ะถ้าเกิดจะแบบพี่อ้ำจะไปเป็นไข่มุกปุ๊บเริ่มไม่ชินแล้ว
ใช่ อื
อ่ะ
ม